ค่ะ ไข่ที่สามแยกนะคะ สามแยกชุมชนสังกะสีใน แผงละ หกสิบ บาท ลูกละ สอง บาทนะคะ ซื้อไปขายได้เลยค่ะ วันนี้เปิดตลาดใหม่สดๆนะคะ สดๆเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้บ้านป้าออพาเพลินๆไข่มาลงแล้วนะคะ อ่า ไข่บ้านป้าออค่ะ ไข่มาแล้วค่ะ วันนี้วันแรกวันประเดิมเลยนะคะ วันประเดิมเลย ลูกค้ามาส่ง ไม่ใช่ลูกค้าสิพ่อค้าแม่ค้ามาส่งไข่ถึงบ้านป้าออแล้วค่ะ อ่า วันนี้ป้าออรับมาหนึ่งคันกระบะนะคะ จะได้สักกี่แผงยังไม่ทราบเลยค่ะ เห็นน้องเขาบอกว่าประมาณเกือบสามร้อยแผงค่ะ ส่งวันนี้ค่ะ อ่า ต่อไปใครสนใจนี่นะ ไข่บ้านป้าออนะคะ ค่ะ ส่วนหนึ่งที่เข้าบ้านแล้วค่ะ ไข่บ้าน ส่วนนี้ได้เข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านมาแล้ว ตอนนี้พิสูจน์ไข่ความสดของไข่นะคะ อ่า แม่ค้าเขาก็ตีไข่
โอ๊ย <chuckles> เปลือกหนาค่ะ
อ่า ค่ะ ไข่นี้เบอร์ห้านะคะ เป็นไข่ที่สดแล้วก็เปลือกหนานะคะ เราพิสูจน์กันเลยค่ะโอ้โห
อ้าว
เปลือกหนาจริงๆเลยค่ะ เปลือกหนาค่ะ เปลือกหนานะคะ
เอาอีกไหม
อ่า ไข่ลูกนั้นก็ได้
ได้สองสามลูกได้เจียวพอดี
ค่ะ อ่า
<chuckles> ไม่เป็นไรนะ
อ่า อ่า นี่มาดูไข่กันเลย ไข่สด ไข่สดสด อืม น่าจะพอ พอพอพอค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวกระดาษให้ค่ะ โอเค
ค่ะไม่เป็น